ไอ้งอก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 น้องมาแล้วน้อง
อะไรนะพี่อะไรนะอะไรใครงงๆนะ
มันไม่ใช่บอกไอ้นั่นน้องน้อง
อ๋อโอเคพี่
มาแล้ว
มาพี่
ขึ้นบีทโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำ เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแป้งพวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน
สองร้อยพี่สองร้อยพี่
ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุย
ขออนุญาตพี่ครับ เลขเลขอะไรหนึ่งหกหกใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่สองแสน
มึงอย่าพูดละเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมี
มามาครับอ้ายมามา จ่าย
มาครับพี่
ใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตีอ้อ
เขาจ่ายตังค์ไปยังครับเมื่อกี้
ไม่รู้อะพี่ผมไม่ผมไม่ได้ดูอะ
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน
จ่ายแล้วกูจ่าย
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาใบแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนไม่เป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน สิบแปด ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick brand by your mama lipstick.
อะไรนะ พี่
You should watch her cut because she had a big clit.
เปล่า เปล่าครับเปล่า เปล่าเปล่าเปล่า
Excuse me and you should mind your business.
แม่งด่ากูแก้ไฟล์เฉย
Did you have a minute?
ไอ้เหี้ย
I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with it bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูล้าให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อ แต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
พี่ชายต่อยเก่งอย่างพี่